กลับมาอีกครั้งครับกับอิมิโควะกับเรื่องราวที่รู้ปุ๊บหลอนปั๊บเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชนเผ่าปริศนาชนเผ่าหนึ่งจะหลอนแค่ไหนลองฟังกันดูครับลึกเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งมีหมู่บ้านชนเผ่าลึกลับอาศัยอยู่ชนเผ่านี้จะไม่ยอมติดต่อกับโลกภายนอกเด็ดขาดยกเว้นแต่ชนเผ่าพันธมิตรด้วยกันตั้งแต่อดีตมาแล้วไม่เคยมีข้อมูลเกี่ยวกับชนเผ่านี้หลุดมาเลยแต่ว่าได้มีนักวิชาการคนหนึ่งพยายามติดต่อสื่อสารกับพวกเขาอย่างอดทนและสม่ำเสมอจนในที่สุดก็เริ่มสื่อสารกันได้นี่ถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยวิทยาจนกระทั่งวันหนึ่งชนเผ่าได้เชิญนักวิชาการให้มาที่หมู่บ้านโดยบอกว่าจะจัดงานเลี้ยงอย่างยิ่งใหญ่นักวิชาการดีใจมากมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านทันทีวันงานกษัตริย์ของเผ่าพันธมิตรซึ่งเป็นเผ่าเดียวที่พวกเขาติดต่อด้วยได้มายังหมู่บ้านและจัดงานเลี้ยงอันยิ่งใหญ่คุณคิดว่าเรื่องราวความหลอนที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้คืออะไรกันครับลองคอมเมนต์ดูนะครับและเหมือนเดิมเฉลยอยู่ในคอมเมนต์ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราแล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้าหรือที่ยังหาคำตอบไม่ได้ก็